สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kaeเก๋ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูยำหัวปลีนะคะ ใส่กุ้งสดแล้วก็มีไก่ฉีกด้วยนะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำนะคะอันนี้ก็จะมีกุ้งสดนะคะ เราจะมาทำการลวกนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้กุ้งเรามีรสชาตินะคะ ลวกพอประมาณนะคะ เนี่ยนะคะ พอกุ้งเด้งก็เอาออกได้นะคะ พักใส่จานไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยไก่นะคะ เราจะเอาไก่มาต้มให้สุกนะคะ เพื่อที่จะทำการฉีกไก่นะคะ ตอนนี้เราก็ต้มไก่มาจนสุกแล้วนะคะ เราก็จะเอาออกมาพักให้มันเย็นนะคะ เพื่อที่จะทำการฉีกต่อไปนะคะ มาค่ะ เรามาตั้งกระทะนะคะ อันนี้เราจะใช้พริก พริกขั่วนิดนึงนะคะ พริกทอดนะคะ พริกแห้งทอดนะคะ เพื่อนๆ เอาไว้โรยหน้านะคะนี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็พักใส่ถ้วยไว้ มาค่ะเพื่อนๆ เราก็จะดูวัตถุดิบทั้งหมดที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีกุ้ง มีไก่ มีหัวปลี หัวปลีสี่หัวเลยนะคะ ใหม่ๆจากสวนเลยนะคะ พี่สาวไปเด็ดมาให้ นี่นะคะ วัตถุดิบทั้งหมดที่เราเตรียมไว้นะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็เอาน้ำนะคะ ใส่ภาชนะนะคะ แล้วก็บีบมะนาวใส่ เตรียมเพื่อที่จะแช่หัวปลีที่เราหั่นนะคะ เพื่อนๆ มาค่ะ เรามาหั่นหัวปลีกันนะคะ หั่นซอยประมาณนี้นะคะ ผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็เอา เขาเรียกอะไรนะ เอาตรงกลางออกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ที่มันเป็นไส้ในนะคะเสร็จแล้วเราก็หั่นซอยนะคะ ซอยประมาณนี้นะคะ ถ้ามันหนานะคะ เปลือกแดงๆมันแข็งนะคะ เราก็ออกให้หมดนะคะ อันนี้หัวปลีมันเยอะ <laughs> ก็เลยแบบว่าเอาออกได้นะคะ แต่จริงๆอ่ะมันก็ใช้ได้อยู่นะคะ ถ้าจะเอาก็ได้แต่อันเนี้ยมันเยอะ เราก็เลยเอาออกนะคะ นี่นะคะ หั่นซอยยิบๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาไปแช่ไว้ในน้ำมะนาวที่เราเตรียมไว้นะคะ มันจะได้ไม่ดำนะคะ นี่นะคะ ถ้าเราแช่ไว้ในน้ำอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ ไม่ทำให้หัวปีเราดำนะคะ หรือใครจะผ่าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอามะนาวมาถูๆก็ได้ค่ะ มันจะได้ไม่ดำนะคะ ก็ใช้ได้ทั้งสองแบบเหมือนกันนะคะ แล้วก็กระเทาะกระเทาะเอากล้วยอ่อนออกนะคะ ที่มันเป็นอยู่ในหัวปีนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ หัวปีที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาแช่ในน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พักไว้นะคะ แช่ไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาหั่นพริกกันเลยนะคะ หั่นซอยๆนะคะ พริกแดงจินดานะคะ ตามด้วย ผักชีนะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ หั่นซอยเช่นกันนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะ เราก็จะผ่าเอาเม็ดออกไว้นะคะ เตรียมไว้ก่อนนะคะ การผ่ามะนาวก็ผ่าได้หลายแบบนะคะ ผ่าแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เอาแกนกลางออก เอาเม็ดออกนะคะ หรือใครจะผ่าครึ่งเลยก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆเลยนะคะตามด้วยหัวหอมนะคะ หอมอันนี้คือหอมแขกนะคะ เราก็จะใช้หัวหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ซอยๆเลยนะคะ พักใส่จานไว้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูในส่วนของกะทินะคะ กะทิเนี่ยเราก็จะเอามาเคี่ยวให้พอเดือดนะคะ นี่นะคะใช้ไม่เยอะค่ะ ใช้ประมาณทัพพีหนึ่ง เออ สองทัพพีแล้วกันนะคะ เนี่ย นี่นะ กะดูประมาณสองทัพพี พอร้อนๆประมาณนี้นะคะ เราก็จะพอแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาฉีกไก่นะคะ ฉีกไก่ออก ให้เป็นเสี้ยวๆประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆมาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะมาดูในส่วนของหัวปีนะคะ เราก็จะเทเอาน้ำมะนาวออกนะคะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำเย็นนะคะ น็อกนะคะ เพื่อเพิ่มความกรอบนะคะ ให้กับหัวปีที่เราหั่นนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็เทเอาน้ำเย็นออกนะคะ พักให้สะเด็ดน้ำนะคะ เพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆ เราก็จะมาดูในส่วนของน้ำยำนะคะ เราก็จะใช้น้ำพริกเผานะคะ ประมาณนี้นะคะ สองช้อนก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็มะนาวเนี่ยนะคะ บีบมะนาวใส่เข้าไปนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำกะทินะคะ ที่เราเคี่ยวไว้นะคะ นี่นะคะ เทใส่เข้าไปเลย คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหอมแดงพริกนะคะ หัวต้นหอมผักชีนะคะ เราเก็บไปโรยหน้าสักหน่อยหนึ่งนะคะ นี่นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ มาค่ะ ลืมเติมน้ำปลานะคะ เดี๋ยวขอเติมน้ำปลาสักสองช้อน สองทัพพีนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลโตนดนะคะ ลืมใส่นะคะ เพื่อนๆ ที่จริงใส่ก่อนก็ได้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็น้ำส้มมะขามเปียกใส่หมดเลยนะคะ นี่นะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะเอาหัวปลีที่เราหั่นซอยไว้มาใส่เลยนะคะ หลังจากที่เราพักให้สะเด็ดน้ำแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยไก่ฉีกนะคะ แล้วก็กุ้งสดนะคะ ที่เราลวกไว้นะคะ ประมาณนี้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆคนนะคะเพื่อนๆมาค่ะ ตอนนี้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตักใส่ถาดเสิร์ฟกันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ หอมหอมนะคะ เพื่อนๆ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ หัวปลีเนี่ยก็ไปเด็ดมาจากสวนนะคะ สดๆเลยค่ะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เมนูแนะนำนะคะ ยำหัวปลีกุ้งสดนะคะ เพื่อนๆคนใดสนใจนะคะ เอาไปทำกินกันได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็โรยด้วยพริกทอดนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดมากนะคะ ก็เพิ่มพริกได้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมายกตั้งโต๊ะเสิร์ฟกันเลยนะคะ เพื่อนๆ โอ้ยหิวเลยค่ะ หิวเลยค่ะ <laughs> คนรอก็นั่งรอกินอยู่นะคะ <laughs> มาค่ะ มาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาค่ะ เรามาตั้งโต๊ะเสิร์ฟกันเลยนะคะ ก็สำหรับเมนูนี้นะคะ หากเพื่อนๆชอบนะคะ สนใจนำไปทำกินกันได้นะคะ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ก็ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ลองทำดูกันนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ ยังไม่จบแค่นี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะมีไข่ต้มนะคะ มาวางเคียงคู่กันนะคะ เป็นเครื่องเคียงนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะ เรามาลงมือกินกันเลยนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ มาค่ะ และต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาชมคลิปของเรานะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ kaeเก๋ Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วพบกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ